สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นอีกคลิปหนึ่ง คลิปก่อนหน้านั้นกินข้าวก็อย่างก็สาวอีสาน
เจียวป่า
เจียวป่า เจอกันตอนไหนกินกันตอนนั้นก็เหมือนเดิมนะสาวอีสานเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ อาหารบ้านๆดีแล้วพี่น้องเอ้ย
ไฟตำ
เบาเหนือครับนี่เบาเหนือไม่ใช่น้อยๆนะสาวอีสานด้วยพอเหรอ มีขนมจีนพ่อพี่น้องเอ้ย มันเป็นอย่างก็ตำมะละกอลุยสวนนะสาวอีสานนี่เนาะ เรามีขนมจีนครับสาวอีสานมาจากไหน จากร้านไหน
มาจากร้าน
มาจากกี่ร้านอาหารครับ
ร้านอาหารทำขนมจีนกินแล้วมันเหลือจ้ะ
ก็มีผักเยอะๆเลยแม่นนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย
ผักชีล้อมผักซำน้ำมุน
ครับอย่างน่ะไก่ย่าง
ไก่อบไก่ย่าง
อบหม้อนี่
นี่ หม้ออบลมควันจ้ะ
ยังเหลืออีก ขาหนึ่งแล้วสาวอีสานเนาะกับอบปลาดุก แต่รอไม่ไหวหิวข้าวอันนั้นเอาไว้รอเนี่ยก็ขับไม่ คือทำไว้แล้วพรุ่งนี้ก็เลิกงานมาก็มากินเลย
ค่อยกิน
มาเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมือหนูชิมกัน
มาจ้ะทุกคน
อาจารย์เรียกคุณป้าข้างห้องมากินพ่อมาเปิดออกไปพอดีนะ
บ่ป้ามักแต่แกงเต้าหู้
กรอบดีดี อร่อย วางกล้องไปเลย
มีข้าวเหนียวพร้อมนะ ไก่ย่างส้มตำข้าวเหนียวต้องมา
ไม่รู้ บื้อ แซ่บ
เมนูตำบักกอจ้ะ กินยำใดแซ่บยำนั้นน่ะ เนาะ
อืม
ฮะ
นี่บะหมี่ตำแซ่บแซ่บ ก็ แอบใส่น้ำตาลใส่เหนือน้ำตาลปี๊บป้อม อาจารย์มันค่อยชอบ บะหมี่แอบใส่เลย
กินได้อยู่จ้ะ
แต่ใส่ไม่เยอะครับ สั่งก็ห่วงอิ่มเอาเข้ามาห้องไม่ต้องมันจะหดบ่นี่
เดี๋ยวไว้ก่อนเลย อยากกินอะไรก็กินจ้ะ ช่วงที่เรายังมีเขี้ยวแข็งแรงอยู่มีอายุที่แบบรสลิ้นสัมผัสรสชาติได้อยากกินหยังกินไปเลยจ้ะ
สาวอีสาน ดูพี่น้องสาวอีสาน เสียชีวิตไปมา2 วันนะครับ เนาะ นั่นก็
อย่าเว้าจังว่าเว้ายามใดสิให้ยามนั้น
โทรมาหาบ่าวเหนือสาวอีสานตลอดครับช่วงที่แกป่วยนะ นี่เสียชีวิตไปละ ใหญ่มาพร้อมกันเลย ก็อยากกินหยังก็บ่ได้กินนะครับพี่น้องเอ้ย สาวอีสานเลยบอกพี่ว่า อยากกินหยังเฮาก็กิน กินก็อย่าไปกินเกินตัวอย่างว่านะครับ อย่าไปเก็บเกินจน ลืมกินลืม นี่ก็ ความสุขของชีวิตของตัวเองเนาะ
ก็บ่เป็นหยังก็คือว่าและการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะแต่การใช้ชีวิตในรูปแบบบ่าวเหนือสาวอีสานเนี่ยจ้ะบางคนเห็นบ่าวเหนือสาวอีสานว่า บ่าวเหนือสาวอีสาน ดูน้องสองคนดู มีความสุขในการใช้ชีวิตมากเลยบ่าวเหนือสาวอีสานน่ะจะอยู่ด้วยกัน ก็พูดกันทุกวันจ้ะ ว่าอยากทำหยังก็ทำอยากกินหยังก็กินจ้ะ ส่วนที่เก็บก็เก็บส่วนที่ใช้ก็ใช้
แม่นอยู่
บ่าวเหนือสาวอีสานจะบ่มีความคิดที่ว่า เก็บเงินไว้เยอะๆไว้ไปใช้ในวันที่เจ้าของพร้อมทุกอย่าง วันไหนที่มีพร้อมค่อยอยากกินหยังค่อยกินอยากกินซื้อหยังค่อยซื้อบ่จ้ะบ่ได้คิดแบบนั้น
ในนี้ว่านะครับ
มี
รู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายอย่างละ
ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวันจ้ะ มันก็มีสุขบ้างทุกข์บ้างเหมือนกันทุกคู่จ้ะ
แม่นอยู่ ก็พี่อยู่ที่ต่างพี่บ่าวเหนือ บ่าวเหนือสถานจะบอกเลย หาได้ร้อย เก็บแกะมาข้างก็30 20ให้พ่อแม่ ให้แม่ทั้งสองฟัง50ให้แบ่งกันบ่าวเหนือสาวอีสานก็จะกินอยู่20 25ถ้ากินเยอะก็กินไป40เก็บ10 บาทแค่นั้นแหละครับ เหมือนกับที่ว่าญาติของสาวอีสานโทรมาเนี่ยอยู่บ้านเดียวกัน เป็นพี่น้องแท้เลยเหมือนพี่กับน้องเลยใหญ่มาน้องกันอายุเท่ากันพร้อม เสียชีวิตไปได้2-3 วันเนี่ยเนาะ สาวอีสานทำมันก็ให้ทุกมื้อว่าทางบ้านก็โทรมา บ่าวเหนือสาวอีสานก็ช่วยเต็มที่
สาวอีสานโทรไปบ้านบ่ได้เป็นอาทิตย์จ้ะ เห็นรูปในเฟซก็ให้
ตอนที่เราป่วยตอนเราป่วยมาบ่าวเหนือสาวอีสานก็
ก็เลย
ช่วยเหลือเราตลอดนะสาวอีสานเนาะก่อนที่เราจะเสียชีวิต แล้วก็ เราอยากกินนั่นกินนี่ก็บอกเราตลอด เราก็บอกโอ้ยตอนป่วยมากินอยากกินบ่ได้ละ
กินบ่ได้ดอก กินหยังก็บ่แซ่บดอกว่าซั่น กูกินหยังก็แน่นท้องว่าซั่น
ขณะอายุน้อยๆนะครับ30 กว่า
กินหยังก็บ่แซ่บ
เข้าสาวอีสานเลย มันน่ะสาวอีสานบ่าวเหนือก็เลยมาคิดอีกโอ้ เห็นรูปแล้ว ทางบ้านพี่น้องเห็นรูปมาสาวอีสานเนาะตอนเรายังเด็กน้อยอยู่ก็มาคิดแบบเขามาเสียชีวิตไว้
บ่าวเหนือกับสาวอีสานน่ะจะโทรกลับบ้านวันไหนจะบอกพ่อกับแม่เลย อยากกินหยังก็ซื้อกินเลย
ซื้อกินเลย
สำพังเจ้าของมีแฮงกินได้ อยากกินหยังก็ซื้อกินเลยแม่ เงินเฮาหามาเฮาก็ต้องใช้ไปเป็นธรรมดา บอกถึงพ่อแม่ถึงสองฝ่ายจ้ะ ถึงชัยภูมิถึงเชียงรายเลย
ก็คือวันนี้ละ พ่อแม่บ่าวเหนือสาวอีสานไปเหนือ ไปตัวเมืองเนาะ บอกว่าให้ซื้อกุ้งไปกินแหน่แม่ โอ้ย พ่อเราก็บอกมา ซื้อไปก็กินไม่ได้ ฟันไม่ค่อยดีละ
เคี้ยวบ่ดี
แต่ก็ดีครับพ่อแม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งสองฝั่งเลย
การทำงานเมืองนอกในทุกๆวันนี้บางคนก็บ่กล้าออกบ้านไปไหน เพราะว่าคิดถึงบ้านเนาะ แต่พูดถึงทุกวันนี้ ถ้าเฮาอยากมาเก็บเงินสร้างบ้านสร้างหยังสร้างนี่ก็ ทุกวันนี้มันมีเทคโนโลยีเนาะ มีอินเทอร์เน็ตเนาะ มันมีเฟซคอลหากัน เห็นหน้ากัน เห็นหน้าพ่อแม่ทุกมื้อจ้ะ มันก็ข้อดีของเทคโนโลยีปัจจุบันก็คือข้อนี้อะ
ไฟอาจจะต้องแสงเข้าหน้าเข้าตาพี่เขา เดี๋ยวไปปิดไปก่อนครับ อร่อย สั่ง ไม่ได้สั่งที่แม่บ้านเกาหลีนะ สั่งในเว็บของเกาหลีเลย เปิ้นมีขายเลยนะครับ
อันหยัง มะกอก
ไปว่าเป็นไปไทยก็สั่งเว็บลาซาด้า เว็บโชปี้ แล้วไปทำแบบ
ช้อปปี้
ช้อปปี้นะ โอ้ ไปห้องเว็บเสียหายหมด <laughs> สั่งวันนี้
พรุ่งนี้ก็มาถึงแล้ว
พรุ่งนี้บ่ายๆก็มาถึง หรือถ้าอยู่ไกลไปก็เดินทางลำบากก็ 2-3 วันถึง เพิ่นก็จะมาวางหน้าห้องเลย แต่ประเทศไทยเฮานี่ สั่งของเก็บปลายทาง แต่เกาหลี
บ่มี
สั่งของโอนเงินมาก่อน
เขาบ่าวเหนือสาวอีสานถ่ายคลิปวันนั้นเนาะ สาวอีสานก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะ พี่เพิ่นคอมเมนต์มาว่า พี่อยู่ฝั่งยุโรปน้องเอ้ย ว่าซั่น ไม่มีหรอกจะซื้อของแถมขนาดนี้ ว่าซั่น ถ้ากล่องขนาดนี้นะ เสียค่ากล่องอีกเท่ากับน้องซื้อของไปเลย ว่าซั่น
แม่นอยู่
ข้อดีของการที่มาเป็นแรงงานในเกาหลีช่วงนี้จ้ะ สำหรับคนไทยที่มาทำงานในเกาหลีในปี พ.ศ. 2564 นี่
โอ้ เปิ้นมีการ
การแข่งขันในการค้าขายของแม่ค้าสูงมากจ้ะ ขนาดซื้อครบแค่ 10,000 วอนนะจ้ะ 10,000 วอนก็คือ 250 บาทไทย แถมรสดีซองน้อยอีกซองหนึ่งนะ
ให้เราเลือกซื้อ
แค่ 10,000 วอนก็มีของแถม เราต้องดูหลายๆเว็บไซต์หลายๆเพจหลายๆแม่ค้าจ้ะเป็นข้อดีของคนไทยในเกาหลีช่วงนี้เลย
แม่นอยู่
การแข่งขันของร้านไทยเยอะ ของก็จะถูกลงถูกลง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่บ้านเกาหลี
มีร้านไทยเยอะ
มีร้านไทยเยอะ
ร้านขายอาหารต่างชาติพวก เอเชียมาร์ทพวกเวิลด์ฟู้ดเวิลด์อย่างไรจ้ะเยอะขึ้น
อันนี้เราทำ
ค่ะ
ถ้าอยากเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ ประเทศเกาหลีในการขนส่ง
ง่าย
การขนส่งเป็นง่าย แล้วก็เร็วสะดวกสบาย นะชาวชาติเนาะ แม่นเนาะ
แม่น
และไม่มีการขโมยมันต้องรับผิดชอบอย่างเยอะเอามาไว้ในห้องเอาไว้ก็บอกมีคนหยิบไปครับ
เพราะว่ายุโรปมันก็จะแถมราคาถูกแบบเกาหลีไม่ได้เพราะว่ายุโรปมันการขนส่งมันก็ไกลพร้อมเนาะมันก็อาจจะแพงกว่าจ้ะพี่ เพราะว่าเกาหลีมันอยู่ใกล้ประเทศไทย แล้วทุกวันนี้นะขนส่งเกาหลีนะคาโก้จะ ส่งของ3 วันถึงเลย ทุกอย่างจะสะดวกสบาย
จำก้อนขายเนื้อวัวขายเนื้อไก่แถวนั้นเนาะ จะมีแม่ค้าสองสามเจ้าที่ดังๆนะครับ เขาอะ ในเกาหลีมันจะเพิ่นจะมีเปิดเว็บไซต์ช่วยเหลือเปิดเพจช่วยเหลือแรงงานไทยในเกาหลีจะมีแบบนี้เลย เพิ่นก็จะไปโปรโมทขายในเว็บในเว็บไซต์เว็บอย่างเนาะในเพจในอย่างก็จะเห็นแต่สองสามเจ้า แต่ก่อนนี้ก็จะไม่มีของแถมเนาะบางครั้งอาจจะว่าซื้อ100,000ซื้อครบ100,000ส่งฟรีแบบนี้แค่นี้ละจบละ
ทุกวันนี้คือซื้อแค่20,000 25,000ส่งฟรีจ้ะซื้อกุ้งแค่กล่องเดียว หรือว่าซื้อเนื้อหมูแค่5 กิโล19,900 วอนพร้อมส่งฟรี เกาหลีทุกวันนี้ เพราะว่าจากที่เคยมีแค่2 ล้าน
เดี๋ยวนี้
กลายเป็น20 ล้านจ้ะ
มีเยอะเลย
ก็ดี
ผู้บริโภค ยิ่งได้ดีเลย
เขาซื้อของถูกๆที่กินได้เขาก็ต้องกินราคาแพง
จะมาก่อนนี่ลำบากแถวนั้นเนาะ ถ้าย้อนไปเมื่อ5 ปี 6 ปีก่อนนี่
บ่มีส่งของตาม
ต้องมีรถไถไปครับเดี๋ยวนี้บอกว่าหรือก็เคยพูดในคลิปหนึ่งแล้วรถไถเริ่มจะหากินเริ่มยากละ
แต่ข้อดีของรถไถคือ ให้เอากับข้าวกินก่อนเงินเดือนออกคนค่อยเก็บแต่ถ้าซื้อของออนไลน์เขาต้องจ่ายเงินสดจ้ะ
เออเซ็น แม่นอยู่
รถไถเพิ่นไปส่งถึงที่เฮาบ่ได้ออกมาจากข้างนอกเฮามีสิทธิ์เลือกอาหารทุกรูปแบบ
แม่นอยู่เลือกซื้อ
มันก็ข้อดีข้อเสียคนละอย่างแต่เฮาซื้อของออนไลน์เฮาจะบ่สามารถเห็นของก่อนได้ แต่ถ้าซื้อของรถไถก็เหมือนที่บ้านหน่อยสายสารเคยไทยคลิปซื้อของรถไถเนาะ
แม่นอยู่
เราจะสามารถเห็นของด้วยตาของเราเอง
นี่ก็ยังมีอยู่นะครับ มีอยู่ ปื้อแบบ มือครับ
ให้กินข้าวความจริงหัน
กลุ่มอิ่มกลุ่มมันอยู่ท้อง คลิปก่อนนั้นมาบ่าวเหนืออุตส่าห์วางเหรอ พี่ว่าจะทักบ่าวเหนือจอยมันเถอะ
ว่า
มีพี่คนนึงบอกอาแซวเล่น บ่าวเหนือหน้าเต็มขึ้นหน้ามันเถอะ
บ่าวเหนือว่าแต่เจ้าของผอมลงจ้ะอยู่ที่ทำงานน่ะโอ้ย ไอ้ย่างเบิดมื้อไหร่ไอ้มีความรู้สึกว่ากางเกงไอ้หลวมไอ้จอยลงเด้เพิ่นว่าโอ้
บ่ ทำไมเดี๋ยวก่อนเสื้อบ่าวเหนือจะหด นี่เสื้อบ่าวเหนือรูยานได้เห็นบ่มันก็เลยใหญ่เพราะเสื้อสาวจันเนี่ยนะ พี่เห็นนี่บ่ มันจะตัวใหญ่บ่าวเหนือซื้อเสื้อตัวแบบบิ๊กไซส์มา มันก็เลยดูอ้วน
ส่องกระจกน่ะบ่เห็นหน้าเจ้าของ
มันก็เลยดูอ้วนพี่น้องเอ้ย พี่จัด
อยู่ในร้านก็ทักทุกคนจ้ะ ว่า สาวอีสานน่ะยังอ้วนก็ยังอ้วนปกติยังหุ่นเหมือนเท่าเดิมอยู่แต่บ่าวเหนือเนี่ย หน้าคือออกท้องคือออกทุกวันเลยเท่าแกยังว่าจ้ะ ทักบ่าวเหนือทุกวัน ท้องจะแตกแล้วบ่าวเหนือลงพุง
ส่วนมากเปิดมาทำงานเมืองนอกเปิดมาคอยอ้วนนะน้องไม่ได้คู่เขาเนี่ยเนาะ
แม่นอยู่ บ่เพิ่นก็รักษาหุ่นพร้อมละ
เนาะ
ที่จริงการรักษาหุ่นก็ดีจะเพื่อสุขภาพเฮาเองพร้อมเนาะ
แม่นอยู่
ลดเบาหวานลดความดันลดหยังจ้ะ ถามว่าสาวอีสานอยากผอมไหมก็อยากผอมจ้ะอยากใส่เสื้อผ้าสวยๆอยากหุ่นสวยๆคือสมัยเป็นผู้สาวเนาะ สมัยเป็นผู้สาวน้ำหนักบ่เกิน55จ้ะ ซุมื้อนี้85เนาะ
ถ้าสาวอีสานผอมคือยังคนเป็นโรคพี่น้องเอ้ย บ่าวเหนือเริ่มยักให้ผอม
ถามว่าอยากผอมเหมือนเมื่อก่อนไหมก็อยากผอมแล้วเนาะมันก็ใส่เสื้อผ้าสวยเนาะ แต่บ่มีวินัยในการกินเหมือนเมื่อก่อนเนาะ
โอ้อ้วน
ฮะ
ซุปเปอร์ใหม่มาเปิด มีผักชีแล้วพี่น้องไอ้เนาะ
มีหอมป้อมมาขายป้อม
โอ้โห ขอโทษได้เยอะกว่าด้านไทยที่เขาไปซื้อนี่
2,500
2,500โอ้โห
หาบมาจ้ะ
คือเท่าแกบ่าวเหนือซื้อไป มือเราได้ถามว่าซื้อจังไหนซื้อซุปเปอร์ใกล้ร้านนี้ละโอ้โห บ่าวเหนือก็เลยไปช่วยอุดหนุนเลยเพราะว่า กูบางว่าหน้าประจำมาไม่
แม่น
ไม่บอก
แต่ถ้าเขาออกมาทดลองวางขายแล้วมันไม่ได้ขายเขาก็บ่ออกมาขายนะเนาะ
ไม่ได้ขาย แต่พอดีใกล้ซูเปอร์ก็มีร้านนวดไทยอยู่สาวๆเนาะ
ก็บ่เคยเห็นเพิ่นอย่างเจ้าดอกจ้ะ
แม่นอยู่ เปิ้นเขียนติดหน้าร้านเลยแบบ
ไทยมาซาจิ
ไทยมาซาจิเป็นภาษา ฝรั่งภาษาอังกฤษเลย
บ่าวเหนือสาวอีสานนะถ้าเจอคนไทยเฉพาะไทยเนี่ยจะสาวอีสานทักก่อนเลยเพิ่นจะตอบบ่ตอบก็ตาม
แม่นอยู่
สาวอีสานทักก่อนเลย
โอ้ แซ่บพี่น้องเลย
แต่สาวอีสานเนี่ย ไปทางไหนนะเจ้า ส่วนมากจะเป็นคนฟิลิปปินส์คนอินโดมาทักสาวอีสานบ่มีคนไทยดอก สาวอีสานทำงานอยู่ร้านนะจ๊ะ คนมาส่งเนื้อเนาะเป็นคน
โอ้โหคุณยายขึ้นบันไดไม่ละเสียงดังดัง ขนาดคนส่งเนื้อยังถาม
ถามสาวอีสาน มาเกาหลีได้ยังไงแต่งงานกับคนเกาหลีเหรอว่าฉันเคยมีแฟนเป็นคนฟิลิปปินส์ว่าฉันบ่าวเหนือก็ยืนอยู่ข้างกันนะจะยืนเบิ่งสาวอีสานว่าสาวอีสานจะตอบว่าอย่างไร ฉันเคยมีแฟนเป็นคนฟิลิปปินส์ว่าฉันว่า เป็นคนฟิลิปปินส์แม่นบ่ฉัน ถามสาวอีสานบ่แต่เป็นคนไทยฉันดอก
เพราะว่าสีผิวให้เนาะ
โหหน้าเหมือนคนฟิลิปปินส์เลยว่าฉัน สีผิว สีแทนสวยเนาะแม่นบ่ล่ะ ธรรมดาละพวก กินแม่
มาทานชอบขนมจีนขนาดที่พี่น้องเลย พาเท่าแกชอบไปหมดเลย
โอ้ย ร้านสาวอีสานทุกวันนี้ขาดปลาร้าบ่ได้จ้ะ ถ้าน้ำปลาร้าหมด บ่าวเหนือกับสาวอีสานก็จะซื้อน้ำปลาร้ากับมะนาวขวดไปไว้ร้าน เถ้าแก่ผู้หญิงก็จะเป็นคนซื้อผักหอมป้อมซื้ออาหารไทยจ้ะ
ซื้อ ของหวานทรงเครื่อง ไปให้บ่าวเหนือสาวอีสานต้มกิน
ครับจะทำไม่เป็น
ซื้อต้นหอมซื้อใบกะเพรา ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวนี้นะอยากกินผัดซีอิ๊วจ้ะเถ้าแก่ผู้หญิงกับเถ้าแก่ผู้ชายนะ
อันนี้ถ้าพี่เขาเห็น เขาไปติดตาม TikTok ของบ่าวเหนือสาวอีสานเนาะ พี่เขาพิมพ์เข้าไปถ้าคนไหนเล่น TikTok ก็จะเห็นคลิปสั้นๆหรือเข้าไปในเพจช่องของบ่าวเหนือสาวอีสาน เมื่อเหนือเขาคลิปนั้นลงคลิปหนึ่ง
มาล่า
หม่าล่า ก็ส่วนแต่กันกิน
เมื่อก่อนแกเขาก็บ่กินจ้ะมาล่านะ ว่าบ่เป็นของจีนมาสั่น แกเขานะ
ทีนี้ ไปดูคลิปบ่าวเหนือยัง
บ่าวเหนือสาวอีสานเอาคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานกินมาล่าให้ดูจ้ะ เถ้าแกสั่งในเว็บไซต์มาอย่างด่วนเลย
สั่ง
น้ำพริกมาล่า เครื่องเคียงผัก ลูกชิ้น จัดเต็มเลยบัดนี้
จัดเต็มเลย
ที่นี่อาทิตย์ที่ผ่านมา มาล่า 3 วันเลย อาหารเที่ยงสาวอีสาน ตาย เถ้าแก่เซาก่อนมื้อนี้ซะเนาะ
แต่เถ้าแก่ผู้ชายมันกินเนาะ
เถ้าแก่ผู้ชายบ่กินจ้ะ
แล้วมันจะออกเฟื่อนๆ เถ้าแก่ผู้ชายจะไปกินเลย
อาหารไทยนี่เราชอบ เป็นเถ้าแก่ผู้ชายน่ะ
เป็นส้มตำ ตำแตง ตำซั่ว ตำมั่ว กิน
กินทุกอย่าง
ก๋วยเตี๋ยวยิ่งชอบ บางครั้งกุ๊กใหญ่จนว่ารำคาญเถ้าแก่ กินอาหารเกาหลีไปเผ็ดหน่อยนึง แล้วจะจ่มบ่นว่าเผ็ด ท้องบ่ค่อยดี
ห้ามทำอาหารเผ็ด กินบ่ได้ ว่าซั่น
ก็เป็นส้มตำตำแตง
เผ็ดปานใดก็กิน
เผ็ดกิน
นี่แหละ เถ้าแก่ก็ได้ เฮ็ดให้สาวอีสานเดือดร้อนกับคนเกาหลี จุดนี้ล่ะ คนเกาหลีทำอาหารเกาหลีเผ็ดจ้ะ อย่าเฮ็ดอาหารเผ็ดหลายแม่ แสบท้องกินบ่ได้ซั่น สาวอีสานตำส้มตำซั่วใส่ขนมจีนใส่ตีนไก่อย่างเผ็ด กินหมดเกลี้ยงจานตับจ้ะเถ้าแก่
นี่มันมีมะนาวสดเลยหอมบ่สาวอีสานเนี่ย บ่าวเหนือตำสองลูกนี่พี่น้อง กลุ่มอิ่ม
แต่มะกอกสองหน่วยเดียวหั่น
กินให้มันซ่าๆ ใจ สั่งมาสี่ลูก 16,000 17,000 พอดี ก็ตกละ
ตกหน่วยละมื้อ 4,000 วอน
พอๆ กับร้านไทย ร้านไทย 4,500 5,000 แถมพอได้ปั่นจักรยานซื้ออีก อันนี้ซื้อ 16,000 17,000 ถึงประตูหน้าห้องเลย
ทีนี้พี่ๆ น้องๆ อาจจะไปเห็นบ่าวเหนือสาวอีสานไปถ่ายคลิปในร้านแล้วจ้ะ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งหยุดแค่วันหนึ่งเหนื่อยจ้ะ
เหนื่อย
นอนตื่นก็ตื่นบ่าย 1 โมงบ่าย 2 แล้ว ก็จะสั่งของมาลงหน้าห้องเลย
ว่ามีโอกาสแท้ๆ ก็จะพาพี่ไปตลาดไปอย่างเนาะ
ถ้ามีเวลาหยุดแท้ๆ ก่อนจ้ะ แต่ระยะนี้โอ้ ธุรกิจรัดตัวเหลือเกิน
อร่อย พี่กิ๊กผม เวลาหมด หมดเวลา มันอิ่มพี่น้อง แค่บอก นี่บอก ติดตามคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แซ่บกับไก่ปิ้งแซ่บๆ
เหมือนบ่าวเหนือสาวอีสานบอกทุกครั้งจ้ะ ช่วงที่เฮากินได้อยู่ ฟันเฮากำลังดีอยู่ เฮาอยากกินหยังซื้อกินเลยจ้ะพี่ เฮาก็บ่ต้อง พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลย เฮาก็บ่ต้องกินเกินตัว เฮามีเท่าไหร่เฮาก็กินตามที่เฮามีเนาะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวันจ้ะ
แม่นอยู่
สุขบ้างทุกข์บ้าง แต่ในใจเฮาสุขก็โอเคแล้ว
จากลาไปก่อนนะครับ ติดตามคลิปหน้า
ดูแลสุขภาพกันทุกคนค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ